الرحمن الرحيم อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้นะครับศูนย์ ศึกษาอัลกุรอานนะครับนำท่านผู้ชมมาดูสถานที่ ห้องเรียนผู้มีจิตศรัทธาในการที่จะร่วมบริจาครอมฎอนปีนี้ เพื่อให้ เราได้มีส่วนร่วมทำบุญ เติมพื้นที่ที่เราคาดหวังเดือนรอมฎอนเดือนแห่งการประทานอัลกุรอาน แล้วก็ให้อัลกุรอานเป็นซอดาเกาะฮ์ญาริยะห์ที่เรามีส่วนร่วมกับการทำห้องเรียน ที่นี่เกาะลันตาจังหวัดกระบี่นะครับ แล้วก็สถานที่ดังกล่าวจะมี ในเรื่องของระบบน้ำนะครับ ที่พี่น้องบริจาคกันเข้ามารวมไปถึงนะครับ หิน และก็การปรับที่ดิน เหล็กต่างๆที่จะเตรียมทำห้อง เรียน ในเรื่องราวของการศึกษาเล่าเรียน อัลกุรอานสำหรับเยาวชน นะครับและก็ ผู้ใหญ่ผู้สูงวัยด้วยก็ อยากให้พี่น้องได้สนับสนุนกันนะครับ แจ้งการบริจาคได้ที่เลขบัญชีที่ปรากฏ ว่าเป็นศูนย์ศึกษาอัลกุรอานพานไซอำเภอเกาะลันตาจังหวัดกระบี่นะครับ